สวัสดีครับทวี ศรีมูล วันนี้ผมจะมาจุดเตาให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ การใช้ฟืนในช่วงแรกนั้นผมจะใช้ฟืนเล็กๆแบบนี้ครับ วางไว้บริเวณหน้าเตายังไม่ต้องดันฟืนเข้าไป เรารอจนกว่าไม้ฟืนตัวนี้ติดลุกดีแล้ว เราค่อยๆทำการนำไม้ฟืนขยับเข้าไปครับ หลังจากนั้นเมื่อไฟลุกติดเพิ่มดีแล้ว เราก็นำไม้ใหญ่ใส่ไปเลย ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปฏิบัติครับ เมื่อเราวางฟืนเสร็จต่อไปเราก็ทำการจุดเตาได้เลยครับ ช่วงแรกเราจุดเตานั้นเราจะสังเกตเห็นควัน ควันในที่นี้ก็คือการเผาไหม้จากยางในรถเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อฟืนไหม้แล้วควันตัวนี้ก็จะหายไปครับ ตอนนี้ช่วงแรกๆควันก็จะตลบอบอวนเต็มพื้นที่ของโรงเตาของเราครับ จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ควันตัวนี้จะหายไปอย่างที่ผมบอกครับ สักครู่หนึ่งก็จะหาย นี่ นะครับ บรรยากาศในโรงเตาครับ ขั้นตอนต่อมาผมจะให้เห็นครับ นี่ ช่วงนี้ไฟยังไม่มีใช่ไหมครับเนี่ย ต่อไปเราจะเพิ่มปริมาณฟืนยาวเข้าไปครับ เพิ่มเข้าไปในปริมาณมากนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่เลยครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ เรารอจนกว่าไม้ตัวนี้ให้ลุกดีนะครับ แล้วผมจะ ถ่ายให้ชมว่าเมื่อไม้ตัวนี้ลุกดีแล้ว ไฟก็จะลุกท่วมท่อแกนกลาง เดี๋ยวเราคอยสักครู่ครับ เวลาเราใส่ไม้ขอให้เราอัดใส่เต็มหน้าเตาแบบนี้ครับ ภายในช่องสี่เหลี่ยมที่ความกว้างประมาณสี่นิ้ว นะครับ เห็นไหม หลังจากที่ว่าไฟตัวนี้ครับนะ ลุกติดดีเห็นไหม ไฟเปลวในท่อแกนกลางก็เริ่มลุกดีแล้ว จะเห็นว่าขอบเตาของเราก็ยังเป็นเตาเย็นๆอยู่ครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ครับเนี่ยเริ่มการจุดเตา บังคับไฟในท่อแกนกลางให้ลุกดีแล้วหลังจากนั้นเมื่อฟืนของเราตัวนี้ลุกดีแล้วไฟก็จะเพิ่มมากขึ้น ครับ ขั้นตอนต่อมาเราใช้ไม้ใหญ่ขึ้นมาอีก เป็นไม้ไผ่เป็นลำแบบนี้ ใส่เพียงหนึ่งลำ นะครับหรือว่าหนึ่งท่อน บวกกับไม้ฟืนเล็กๆแซมเข้าไปครับแบบนี้ เดี๋ยวให้ไม้ฟืนตัวนี้ลุกดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนเอาไม้ฟืนใหญ่ใส่อีกครับ เห็นไหมครับนี่เลยหลังจากที่ผมเคยพูดไว้ว่าเมื่อฟืนตัวนี้ครับ ฟืนเล็กของเราใช่ไหม ลุกติดดีแล้วแบบนี้ก็จะเห็นท่อแกนกลางของเราลุกแบบนี้ครับเนี่ย แล้วขั้นตอนต่อไปเราทำอย่างไรก็ได้ให้ไฟเราลุกนิ่งอยู่แบบนี้ตลอด หมายถึงเราต้องใส่ฟืนตัวนี้ตลอดครับแบบนี้ ครับแต่ว่าการกินของฟืนนั้นก็ไม่เปลืองมากครับเพราะว่าเตาของเรามันเล็ก แต่คุณภาพไฟที่ได้ครับ คับจอเลยครับแบบนี้ครับ แล้วยิ่งถ้าเมื่อเวลาเราเผานานต่อไปควันออกมา การเผาไหม้ก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นเปลวไฟก็จะลุกดียิ่งขึ้นเป็นสองเท่าครับอันนี้คือขั้นตอนแรกเท่านั้นที่ทำการจุดเตานะครับเห็นไหม ดินของเราก็ยังเปียกๆอยู่แบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมยังไม่แห้งเลยยังไม่ร้อนเลยผมยังสัมผัสได้ครับเนี่ย เปลวไฟก็ยังรุนแรง ดินข้างในก็ยังเปียกชื้นอยู่แบบนี้อันนี้คือ การจุดเตาในช่วงแรกที่ผมเคยได้บอกไว้ว่าการใช้ฟืนเล็กนะครับเป็นไปตามขั้นตอนที่ผมบอกครับแบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็นำไม้ไผ่ที่เป็นท่อนยาวแบบนี้ใส่เข้าไปหลังจากที่ ไม้ฟืนตัวเล็กนี่ไหม้หมดดีครับนะ บวกกับ ตัวนี้หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งท่อนแล้วก็ใส่ไม้เล็กๆแซมเข้าไป ไฟก็จะลุกดีสาเหตุที่เราใส่ไม้ยาวแบบนี้เพราะว่าเราไม่ต้องใส่ ปริมาณที่ว่าบ่อยๆครับ เราไม่เหนื่อยเราใส่ไว้เพียงครั้งเดียวเราก็ดันเข้าไปเรื่อยๆครับนี่เห็นไหมการลุกไหม้ก็จะนิ่งอยู่แบบนี้ครับ นะครับ นี่ ขอให้ทำตามขั้นตอนการจุดเตาของผมแบบนี้ครับ ต่อไป เราก็มาพบกับการใส่ไม้ใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้ว่าเมื่อฟืนของเราตัวนี้ครับ ไหม้ใกล้จะหมดแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาเราเพิ่มปริมาณไม้ไผ่ ทั้งลำแบบนี้ครับ ใส่เข้าไป แบบนี้ จะได้ต่อเนื่องเลยครับ แบบนี้นะนะเห็นไหม ครับ ใส่เข้าไปจ่อๆแบบนี้ก่อนเลยครับ นี่เห็นไหม ครับ แบบนี้ ถ้าดันเข้าไปได้ก็ดันครับนี่ เห็นไหม หลังจากที่ไม้ฟืนหรือว่าไม้ไผ่ของเราไม่ เปลวไฟของเราก็จะ ลุกแรงยิ่งขึ้นไปอีกเท่าหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็รอจนกว่าควันบ้าออกมาครับ หรือแรงดันออกมา แล้วบวกกับการเผาไหม้ก็จะรุนแรงมากกว่านี้ครับ นี่คือการ ลำเลียงการใส่ไม้ไผ่ที่ถูกต้อง หรือว่าไม้ใหญ่ไม้ยาวใส่ที่ถูกต้อง ขั้นตอนต่อมาผมเราก็จะทำไปเรื่อยๆ จะกินเวลาอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งหรือว่าเข้าสองชั่วโมง แรงดันก็จะมี พอแรงดันมีควันออกมาครับ จะเป็นไปตาม step step แบบนี้หรือว่าเป็นไปตามแผนการที่ผมได้วางไว้คือการเผาถ่านทุกวันก็จะเผาแบบนี้ครับ เป็นไปตามขั้นตอน ครับแบบนี้ ครับ เนี่ยเห็นไหม ผมจึงได้บอกไว้ว่า เราทำอย่างไรก็ได้ให้บังคับ เปลวไฟในท่อแกนกลางของเราแบบนี้ให้ลุกท่วมตลอดและนิ่งอยู่แบบนี้ รับรองการเผาถ่านของเราสำเร็จแน่นอน เพียงแต่เราทำความเข้าใจในการ เผาขั้นตอนที่ถูกต้องของไม้ฟืนครับแบบนี้ ครับ เนี่ยเห็นไหมรุนแรงไหมครับเนี่ย ก็จะลุกแบบนี้ตลอดเลยครับ ควันก็จะไม่ค่อยมีมีเพียงแผ่วๆนิดหน่อยแค่นั้นครับเนี่ยเห็นไหมสะอาดครับ ภายนอกบริเวณก็สะอาดครับเห็นไหม ครับบริเวณโรงเตาก็ไม่มีควันครับ นี่ก็จะมีแผ่วๆบ้างเป็นปกติครับ เนี่ย นี่นี่คือการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันครับ นะถูกต้องเห็นไหม สังเกตได้ที่ผมพูดอยู่นี้ไม้ไผ่ของเราลุกแล้วนะครับเนี่ย ก็จะลุกแบบนี้และลุกรุนแรงมากแบบนี้ครับ ถ้าเราสังเกตว่าควันออกมาเยอะนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรหรือว่าถ้ามีปัญหาสำหรับชุมชนของเราแบบนี้เราก็ดึงดึงไม้ไผ่ออกมานิดนึงนะครับอย่าให้ลุกมากถ้าลุกมาก ควันจะมีเยอะเพราะว่าการเผาไหม้ในห้องเชื้อเพลิง ใช้ระบบแบบ การเผาไหม้ที่ว่า ยังไม่มีการสันดาปของควัน ครับ แล้วการเผาไหม้ก็จะเกินถ้าเกินแล้วควันก็จะออกมาแบบนี้ครับ จะไม่สมบูรณ์นะครับแบบนี้ อันนี้คือหลักการและความเข้าใจของ การเผาไหม้ของไม้ฟืนและควันครับ นี่แบบนี้เลยครับเห็นไหม ก็จะลุกแบบนี้ครับ ต่อมา ผมก็จะตัดขั้นตอนไป แล้วเรามาชมขั้นตอนต่อไปก็คือมีแรงดันตัวนี้แล้วก็มีควันบ้าออกมา แล้วข้อแตกต่างก็จะ แปลกไปจากนี่ เพราะว่าความรุนแรงของเราก็จะรุนแรงมากขึ้นของไฟนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับ และแล้วก็มาถึงช่วงที่มีแรงดันครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายชมเห็นไหม เห็นไหมแรงดันเริ่มออกมาแล้วครับเห็นไหมอันนี้ควันบ้าออกมานะครับ ครับเห็นไหมแรงดันออกมา นี่ อันนี้ไม้ไผ่ของเราใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่เพียงลำเดียวครับผมไม่ได้เพิ่มไม้เล็กครับเพราะว่าไฟจะแรง แล้วแล้วมาสังเกตท่อแกนกลางของเราครับนี่เห็นไหม ปริมาณเปลวในท่อแกนกลางจะรุนแรงมากขึ้นและจะมีเสียง เพิ่มขึ้นมาอีกครับเห็นไหมนี่ ครับเนี่ย อันนี้คือการเผาที่ถูกต้องและเร่งไฟให้ถูกต้อง ตามกระบวนการของการใช้ฟืนครับเนี่ย ทำไปตามขั้นตอนตามที่ผมบอกแบบนี้ก็จะได้ไฟที่รุนแรงครับเห็นไหมนี่ เรายิ่งดันฟืนเข้าไปครับเนี่ย ดันฟืนเข้าไป ไฟก็ยิ่งลุกขึ้นยิ่งมากขึ้นแบบนี้ครับเห็นไหม นี่ครับนะ บวกกับควันครับที่ออกมาแล้วการเผาไหม้อย่างที่ผมเคยได้เกริ่นไปแล้วช่วง ต้นคลิปว่า ถ้ามีควันออกมาการเผาไหม้ก็จะรุนแรงขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับเนี่ยเห็นไหมบริสุทธิ์เลย ไม่มีควันถึงจะมีก็นิดหน่อยครับนี่เห็นไหม แผ่วๆครับ ข้างนอกก็มีเสียงฝนตกมาแล้วครับนี่ ครับอ่ะ พอดีเรามีโรงเตาครับเนี่ย สบายมากการเผาถ่านของเรา ก็เป็นไปตามปกติครับถึงจะมีฝนเทลงมาเราก็ไม่ต้องห่วงครับ นี่ ครับ เห็นไหมดันฟืนเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ย ดันเข้าไป ไฟก็จะลุกแบบนี้ ครับ หลังจากนั้นนะครับเราเผาแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณสักเกือบสองชั่วโมงไม้ก็จะคายแก๊สทันที เดี๋ยวช่วงนั้นถ้าไม้คายแก๊สแล้วผมจะมาอัปเดตอีกรอบนะครับช่วงนี้ผมก็จะบังคับไฟไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไม้จะคายแก๊สเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมอีกครับ ครับหลังจากที่เผาไปประมาณสองชั่วโมงกว่าๆไม้ก็คายแก๊สแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่คือลักษณะของไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม้คายแก๊สเต็มที่ครับ จะมีลักษณะแบบนี้เสียงจะดังและมีแรงดันแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอา ที่ครอบออก นี่ครับ อันนี้คือไม้คายแก๊สครับไหม จะรุนแรงแบบนี้ครับไม้คายแก๊ส ไหม้แล้วครับร้อนจัด ไม่ได้เลยไฟไหม้ ครับ พูดต่อครับ ไฟเห็นไหม เนี่ยหนีไปไหนไม่ได้ครับไม้ ติดไฟเสมอพร้อมเสมอที่จะติดไฟครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะขนลง นะ ไปไหนไม่ได้เด็ดขาดเลยไม้ แล้วเชื้อเพลิงตัวนี้จะลุกดีมากเลย ขั้นตอนการปฏิบัติต่อมาเมื่อไม้คายแก๊สแบบนี้เรา ไฟด้านล่างนะครับ ไฟด้านล่างหรือว่าฟืนเราดึงออกก็ได้ ครับดึงออก ครับแบบนี้ ถ้าไฟ หรือว่าแก๊สติดแล้วหรือว่าแก๊สคายหรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราดึงฟืนออกแบบนี้ จะไม่มีอาการวูบหรือว่าดับเด็ดขาดนะครับ ลองทำดูได้ลองทดสอบดูได้ว่าเออ ถ้า เราไม่มั่นใจว่าเราดูแก๊สยังไม่เป็น เราก็ลองดึงไม้ออกครับถ้า แก๊สไม่ดับหรือว่าไม่วูบก็แสดงว่าไม้คายแก๊สเอาแบบง่ายๆแบบนี้แต่ถ้าเรา ดึงออกแล้วมีอาการวูบลงไม่ติด แก๊สต่อหรือว่าไม่เป็นแบบนี้ก็แสดงว่า เป็นการเผาไหม้ของควันบ้านะครับแบบนี้ก็ เป็นการทดสอบได้อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้คือลักษณะการคายแก๊สของไม้เต็มที่แล้วหลังจากนั้นผมก็ จะปล่อยให้ไม้คายแก๊สแบบนี้กินเวลาไปอีก เตานี้ผมกะไว้ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆครับ ไม้ถึงจะ คายแก๊สอ่อนตัวลงหลังจากนั้นก็ไปไล่แก๊สกันนะครับแบบนี้ สำหรับไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม้คายแก๊สเต็มที่ก็ไม่มีอะไรมากก็ หลังจากนั้นก็ เผาไปเรื่อยๆ ต่อมาเนื้อหาก็คือ สาเหตุที่ว่าไม้คายแก๊สนั้นบางครั้งจะกินเวลาสั้น เวลายาวก็แตกต่างกันตรงที่ไม้ในเตาของเราอยู่นี่ครับ เราใส่จำนวนมากไหม ใส่น้อยไหมไม้แห้งไหมไม้หมาดไม้ใหญ่ไม้เล็กแบบนี้ ก็เป็น ปัจจัยทั้งสิ้นเกี่ยวกับเวลาที่เราจะเผาถ่านเสร็จ ช้าหรือเร็วครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับถ้าเกิดเราใส่น้อย ถ่านที่ได้เราก็ ปริมาณน้อยลงตามไปด้วยแต่ถ้าเราใส่ไม้เยอะ การคายแก๊สของไม้ก็นานแต่ว่าเราก็ได้ถ่านเยอะ ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไป ก็จะเป็นการปิดเตา ต่อไปก็จะเป็นการไล่แก๊สขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว ไปชมตอนไล่แก๊สเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับ อี พี นี้เนื้อหาคงจะนำเสนอไม่จบครับ คงจะไปต่อ อี พี หน้าก็โดยการไล่แก๊สครับก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามชมหรือว่า เอฟ ซี ติดตามสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ